Sarika bird.
สวัสดีค่ะ วันนี้ summer วันแรกของพี่ไอจี
This is a Sarika bird.
ว้าว This is a ซาลิกา โอ้โห นกเอี้ยงเต็มสนามเลย
Mom, what is that bird?
ว้าว
Over there.
How many birds? How many?
So many birds.
So many birds. Do you like birds?
Mom,
What?
where is the Sarika bird?
What? You can see the sun. You can see the sun.
What? I see it.
ฮึ
แม่นี่ไงบ้านของหนึ่ง
โอเค
มันอยู่จริง
อยู่ใกล้พระโขนง
อือฮึ
ใช่ วันนี้พี่จี summer วันแรก ไปเรียน summer กัน ในชุด summer ไปดูดิ เอาหันหลังมาเลยสิ หันหลังมาดูชุด summer หน่อยโอ้โห แบกกระเป๋าใบใหญ่เลยนะ แบกกระเป๋าภาษาอังกฤษว่ายังไงคะ
แม่
แบกกระเป๋าภาษาอังกฤษต้องพูดว่ายังไงคะ
แม่
What?
Mom, what is
โอ้
that bird?
It's a pigeon bird. แบกกระเป๋าภาษาอังกฤษพูดว่ายังไงคะ
I don't know.
I don't know. แล้วสะพายกระเป๋าว่ายังไงคะ
IDK
IDK
แม่ขาแม่ฟังนะ
ค่ะ
IDC และ IDC และ IDK
คือ
หมายถึง I don't care and I don't know.
แปลว่าอะไร I don't care
I don't know and I don't care.
แปลว่าอะไรอ่ะ
ย่อมาจาก IDK IDC.
อ๋อเหรอทุกวันนี้เขาใช้ตัวย่อกันแล้วเหรอ
BTW หมายถึง by the way.
อ๋อ by the way แปลว่า
ต่อไปต่อมา
อ๋อ ต่อไปต่อมาเหรอ by the way โอ้โห
By the way.
กรุงเทพดู
เขาก็เลย
จะ ร้อนนะวันนี้ ถ้าบอกกรุงเทพร้อนภาษาอังกฤษคุณไม่ต้องพูดว่าไง
ฮะ
วันนี้กรุงเทพร้อนมากต้องพูดว่ายังไงคะ
Today Bangkok is hot.
Hot ร้อนมากนะ ร้อนมากนะ ถ้าบอกว่าวันนี้เราโอเค
แม่ อะไรเนี่ย
รับนักเรียนใหม่ ถ้าวันนี้บอกว่าเราไปเรียน summer จะต้องพูดว่ายังไงคะ
พี่ตังสมัครไปแล้วเนี่ยนะ
ใช่
พี่ตังอ่ะ
เราไปเรียน summer ภาษาอังกฤษต้องพูดว่าไงคะ
แม่ขาพี่ตังเพศอะไร
เพศหญิงค่ะ โอเค เราไปเรียน summer ภาษาอังกฤษพูดว่ายังไงนะคะ
We going to learn summer.
We going to learn summer. Do you like summer? Why? แมลงอะไร Do you like summer?
Yes.
Because
I like it because it's so beautiful.
ฮะ เรียน summer มัน
I like it.
beautiful เหรอ
อ้าว
It's so funny เปล่า
Funny โอเค
So funny
แม่ขา
ค่ะ
วันนี้แมว ของเจ้าของไม่อยู่
ใช่ สนามโล่งถนนโล่งวันนี้เราคงจะต้องรอรถนานสักหน่อย
เพราะว่า
เพราะเราคิดว่าเราน่าจะออกมาสาย We are late.
แม่
ค่ะ
วันนี้แม่ไปอ่านไลน์สองรอบนะ
วันนี้ท่าจะฮอตแล้ววันนี้แดดขึ้นโอเคได้ได้โอเค say goodbye หน่อย say goodbye หน่อย
บาย
Goodbye.
แม่
โอเคได้ได้ได้
แม่ไปอ่านไลน์แค่นั้น